ทุกท่านข้าวมันไก่นะฮะอาเมอาเมอาเมฮะอาเมคือแม่นั่นแหละของตรงนี้ฮะโรงแรม White House เราอยู่ตรง White House อุ้ยมีจักรยานให้ปั่นด้วยเหรอ เนี่ยฮะ ห้องใหญ่มากเดี๋ยวกินข้าวมันไก่อร่อยมากเมื่อกี้ไปกินข้าวขาหมูมาจริงๆร้านของคุณเมอาเมเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบเน้นก๋วยจั๊บข้าวมันไก่ก็อร่อยเดี๋ยวจะกินแล้วแล้วก็ข้าวขาหมูโคตรอร่อยนี่ไม่ได้อวยนะฮะแต่ให้ดูบรรยากาศไปด้วยเนี่ยที่โรงแรม White House ห้องใหญ่ไพศาลกว้างมากทุกคน นี่ฮะ ใหญ่มากแล้วห้องน้ำก็ใหญ่มากเหมือนกับได้2ห้องเลยเหมือนกับเป็นโรงแรมส่วนตัวแล้วก็วังเหมือน White House เลยฮะทุกคนเป็น White House ของฝรั่งนี่ฮะรถกำลังขับไป ไหนฮะวัดทับกระดานวัดพุ่มพวงดวงจันทร์ที่มี อาเมฮะ เรียกถูกไหมชื่ออาเมที่แปลว่าแม่ฮะ นะฮะห่างจากตรงนี้ไปประมาณ3กิโลกว่าๆเองทุกคนแล้วก็สองพี่น้องไปทางนี้นะฮะดูดีสวยมากมีบึงด้วยทุกคนเราจะลงไปไหม เราเคลียร์เมมดีกว่าเมมเต็มทุกคนแต่ขอยืนยัน confirm White House เลิศมากห้องกว้างใหญ่มากทุกคนต้องชาวโลกต้องมาเดี๋ยวกินข้าวมันไก่ก่อนหิวมากเลยทุกคน เมื่อกินฟาดอันนี้ไปอ่ะ ข้าวขาหมูกับข้าวหมูแดงร้านเนี้ยอาเมเนี่ยอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวขอนี้ก่อนนะ เนี่ยทุกคน เราใช้ปากถีบ กัดเอาทุกคนแล้วก็สัมผัสถึงความอร่อยทันทีค่ะ โอ้รสอร่อยแบบมันซึมเข้าไปในรส ต่อมความอร่อยทันทีทุกคน น้ำลายไหลไหมล่ะทุกคน <coughs> เนี่ยดูทีวีไปจอแบนไปฮะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราดวลเพลงชิงทุนตกลง น้องกีตาร์ยังอยู่ไหมมีคนโค่นไปแล้วยังน้องกีตาร์50สมัยเท่าไหร่ละ <coughs> อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ทั้งใครมาวัดทับกระดานนะ แวะพักที่นี่ได้ ทางเส้นหนองวันเปรียงนะฮะ ถ้าไปทุ่งคอกก็อีกทางหนึ่งนะฮะใกล้ๆกัน แล้วก็วัดผ่านทับกระดานวัดเทพพิทักษ์ วิวสวยมากตรงนี้แล้วก็เจอ ไร่ อินทผลัมแมนอัพฮะ อร่อยมาก อร่อยมาก นี่ฮะอเม อร่อยมาก อร่อย พริกอร่อยมากแบบพริกมาจากไหนมา
เห็นแบบนี้น่าเห็นใจ
ร้านนี้อร่อยไปหมดเลยทุกคน
คือมันไม่เหลือวิธี
ทั้งข้าวขาหมูอร่อยมากข้าวหมูแดงอร่อยมากก๋วยจั๊บไม่ได้ทานค่ะเพราะว่าอิ่ม
ฟ้าอากาศด้วยการขอเทวดา
แล้วก็ นะฮะเขาบอกว่าก๋วยจั๊บนี่ของเขาดังมากอะที่หนึ่งเลยแล้วก็นางเอก4คนก็คือ ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดงแล้วก็ อะไรนะอีกอันหนึ่งข้าวหมูกรอบใช่ไหม4อย่างแต่พระเอกคือก๋วยจั๊บค่ะ ก๋วยจั๊บอเม
ค่ะ
อร่อยมากน้ำซุปอ่ะลืมกิน ดูสิ White House ทุกคน
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ต้องมีความสามารถพิเศษแล้ว
ตามใน EP ต่อไปได้เลยนะ ทุกคนครับที่นี่ต้องดีจริงนะไม่นั้นมันจะไม่ได้ออกนะฮะ
จะพาไปดูความสามารถของเด็กคน
ต้องที่พักอลังการบริการเลิศ แล้วก็อาหารต้องอร่อยร้านไหนไม่อร่อยเราจะไม่ออกให้นะฮะ
สามารถพิเศษ
ต้องอร่อยจริงๆฮะ
ตีระนาดเอกด้วย
นะ อร่อยไปหมดฮะ ดูเด็กเหรอ ปิดตาตีระนาด
คุณผู้ชมคะ skill ขั้นเทพของเด็กชั้นป
เก่งเนาะ
.5 เอาแค่
ปิดตาตีหม้อตีระนาด
ที่จะให้โดนเนี่ยโน้ต
อร่อยมาก
ยากมากๆถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนหรือไม่ได้ผ่านการฝึกฝนน้องคนนี้เขาตีระนาดเอกแบบไม่ต้องมองเลยค่ะ
ไก่นุ่มฮะ
ฝนมาเป็นอย่างดีแล้วนี่เป็น
อร่อย
ไม่ได้ ปิดตา
อ๋อนี่เขาปล่อยปลาไม่ต้องเดินลงไปไกล ปล่อยจากข้างบนให้ไหลลงไปเป็นสไลเดอร์ แหมแค่เดินลงไปออกกำลังกายจะเป็นง่อยกันหมดแล้วแค่นี้ยังเดินไม่ได้อะไรที่แบบ ทำเองได้เนาะขาจะได้ไม่เป็น เข้าใจใช่ไหม สะดวกสบายเกินซักผ้าก็เดี๋ยวนี้คนก็มีเครื่องซักผ้าไปทุกมุมเมืองมุมเลยอ่ะ ซักเองจะไม่เป็นจริงๆซักเองเป็นก็1ประหยัด2ออกกำลังกาย3สะอาดกว่านะฮะทุกคน นี่ฮะก็ไปวัดทับกระดานกันเห็นไหม ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายนะฮะ โอเคอิ่มมากอร่อยมากค่ะอุ้ยดูน่านอนไหมทุกคน White House อะ บรรยากาศดีมากอาถ่ายชมวิวอีกครั้งหนึ่งทุกคนดูห้องน้ำไหม ดูห้องน้ำไหมฮะ เนี่ยกว้างมากทุกคน เลิศนะดูวิวสิฮะ สวยงาม เลิศ White House หนองวันเปรียงนะฮะตรงทุ่งคอกไม่ถึงทุ่งก่อนจะถึงทุ่งคอก 3-4 กิโลก็จะเป็นแยกหนองวันเปรียงแล้วก็เลี้ยวมาก็จะไปวัดทับกระดานทางเส้นนี้เลยทุกคนจะสะดวกสบาย ก็จะผ่าน White House ผ่านอาเมก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยจั๊บขาหมูอร่อยแล้วก็ผ่านสวนอินทผลัมของแมนอัพฮะทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนได้นะอินทผลัมเขาแบบเพิ่งจะออกผลปีแรกด้วยเนี่ยกรกฎาเขาจะเปิดให้ชมสวนแล้วก็ซื้อได้เลยสั่งซื้อได้นะฮะ มาซื้อสดๆที่สวนได้ดูสวนสวยมากเลย อันนี้ไม่ใช่สวนอินทผลัมนะฮะ ตรงนี้เป็นร่องน้ำของ น่าจะเป็นพื้นที่โรงแรมเจ้าของโรงแรมแน่ๆพื้นที่เขาเยอะนะทุกคน เลิศมากค่ะ ฝากบอกต่อสิ่งดีๆสำหรับช่องนี้นะ